สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอฟ ซี Mobile นะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เอฟ ซี Mobile เกม ช่วงนี้เล่น เอฟ ซี Mobile บ่อยไปหน่อยครับผมจนนี้ก็โอ้คลิปดึกหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ on air เลยนะครับคลิปเนี่ย แต่บอกเลยคลิปนี้มาโหดแน่นอนครับผม เพราะว่ามันเล่นเกมมวยนะ โอ้โหเอาพื้นหลังสีส้ม พื้นหลังสีส้ม เดี๋ยวได้แดง เดี๋ยวได้แดงไง เขามวยขวาเหมือนผมเลยนะ นี่ไง อุ้ย เอา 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 เอาเหรอ ยับไปเลย ยับไปเลย บุกใส่เลย บุกใส่เลย มา มา เข้ามา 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 นี่ไง แล้วก็กาดไว้ก่อน กาดไว้ก่อนนะ อุ้ย ตรงนี้ footwork นะ footwork มาแล้ว ชกไป ตับมา อืม มาแล้วนะ มาแล้วนะ มาแล้วยับออกมา แล้วกาดด้วยทัน ไอ้ย่า เมื่อกี้สอกไปครับผม นี่นะ แล้วไอ้ เกือบเลี้ยว นี่ครับผม ตรงนี้ตับ โอ้โห เข้ากระจับ เต็มเต็มครับผม มาลูกนี้ครับ เตะมาโดนไหมโอ้ย ไม่เป็นไร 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 แล้วปัง โอ้โห ลูกนี้ครับ เต็มหน้าอก แล้วตับ เต็มหลังเลยครับ ตั้มมาแล้วลูกนี้ครับ กาดด้วยทัน แล้วตั้ม โอ้โห ลูกนี้มาแล้ว โอ้ โดน โดนไป โดนไป อุ้ย โอ้โห ลูกนี้ครับ โดนชก โดนชกที่หน้าอกนะ ไอ้ห่า แล้ว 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 ลูกนี้มาแล้ว ลูกนี้ โอ้ย โอ้โห ลูกนี้หน้าสั่นครับ หน้าสั่น หน้าสั่นไป หน้าสั่นไป แล้วปัง โอ้โห ลูกนี้ก็มีการสะบัดเตะหลอกนะ เมื่อกี้มีการสะบัดเตะหลอกครับ นี่ โอ้โห สะบัดดู ดูลูกสะบัดครับ นี่เป็นไง สะบัดเตะหลอกเหมือนแสนชัยอ่ะ เออ นี่ดู ดูไหมนะ นี่สะบัดเตะหลอกเหมือนแสนชัยอ่ะ นี่ไง แล้วตับไป นี่โห สะบัดเตะหลอก อ่าแล้วนี่ ดูนะ นี่ไง สะบัดไป สะบัด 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 ลูกเตะสะบัด ลูกเตะสะบัดครับ ลูกเตะสะบัด นี่ไง เตะสะบัดเสบียง โอ้โห ลูกนี้ล้มครับ ล่วงไว้ ลูกนี้ล่วงไว้ อ้าว แล้วจังหวะนี้ ล้มเหรอ ฮะ ล้มเหรอ ล้มเหรอเอ้ยเอาแล้วเนี่ย โอ้โหมาดิมาดิแล้วชกไป ไอ้ โดนโอ้โหไม่โดนแล้วตับโอ้ยลูกนี้เขาเหยียบตีน เขาเหยียบตีนครับเขาเหยียบตีนเมื่อกี้ เขาเหยียบฝ่าเท้าผมนะ จระเข้ฟาดหางไปแล้วตั้มโอ้โหลูกนี้ขาดครึ่งนึงครับตัว เตะแรงมากนะดูดิ นี่ครับต่อยแล้วเตะอือเตะ นี่ไงแล้วนี่ไงกาดมาแล้วต่อยไว้โอ้โหเมื่อกี้เกือบโดน โอ้โห เตะ เตะแล้วอึ้มโอ้โหลูกนี้สะบัดเตะสะบัดโอ้โหเมื่อกี้สะบัดสวย นะครับเราจะเตะสะบัดซึ่งลูกสะบัดนี่เป็นลูกที่ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมานะ อือ มอนยันหลัก มอนยันหลัก ควบปุ้ยลูกนี้กาดทำนะ นะตั้มว่า ขึ้นก้านคอแต่ไม่เป็นไรครับผม ยังมีมือบังไว้นะยังมีมือบังไว้ เมื่อกี้ครับเตะ เตะเอวแล้วปั๊บโอ้ยเตะเอวแล้วปัง โอ้ยลูกนี้ครับสะดุดขาล้มเลยลูกนี้ ลูกนี้ครับโอ้โดนเต็มๆครับแล้วตั้มโอ้โห ลูกนี้ก็เตะไป ลูกนี้ เตะไปครับผมแล้วเตะโอ้ยลูกนี้ เอ็ม เอ็ม เอ หืมต่อย เอ็ม เอ็ม เอ ครับผม อีรันบนแผ่นดินไม่โดนมาแล้วยับยับแล้วโอ้โหลูกนี้ครับ ลื่นเลยลื่นเลยลูกนี้ลื่นเลย ไอ้ ยับไปยับออกมา นี่ไงโอ้โหลูกนี้ครับ เฉียวหน้านิดเดียว เฉียวหน้านิดเดียวครับลูกนี้เฉียวหน้านิดเดียว นี่ไงแล้วนี่ไงเตะมา แล้วทำโอ้โหลูกนี้ครับเต็มเต็มแล้วท่าโอ้โหท้องอ่ะแล้วไอ้ไอ้ ไอ้ลูกนี้ยังกะทัน ไอ้ อะไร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  อะไร เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรลูกนี้พอแล้วนะโอ้ย นี่ไง ยับออกไปดิมาแล้ว ยับออกไปเอ้ยยับยับ ยับเข้าหน้าตับเตะโอ้ยลูกนี้เตะล้มเลย โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้กำลังไร้พ่ายอยู่กำลังอยากเจอคนเก่งอะครับ กำลังอยากเจอแบบว่าคนที่แบบเก่งๆอะ แบบว่าคนเก่งๆหายไปไหนหมดอยากเจออยากเจอ โอ้โห เทพเจ้าแห่งความเขียวเนี่ย จะมาสู้ผมเหรอ สู้ผมได้เหรอเทพเจ้าแห่งความเขียว นี่ไงมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ นี่เดี๋ยวรู้จัก โอ้โหรู้จักเตะสะบัดเปล่ารู้จักเตะสะบัดเปล่า อุ้ยลูกนี้กำลังจะเตะสะบัดเลย อ๋อมาดิมาดิ มาดิ แล้วอัปเปอร์คัตแล้วต่อยไง โอ้โหลูกนี้ตั้มโอ้โหตรงหัว แล้วหัวหลุดเลย แล้วนะแล้วนะเตะท้องไปเตะท้องไป นี่ไงถีบท้องเตะ ตั้มโอ้โหเข้าที่ขาเลยครับผม นี่ตัดโอ้โหลูกนี้เตะขา เตะขาขาจะหลุดหรือเปล่ามาแล้วเตะแขน เตะแขนเตะขาเตะลำตัวลำตัว นี่ไงแล้วปังโอ้โหลูกนี้เตะขาหลุดเลย ขากระดูกหลุดนะครับผม แล้วตับมามาแล้วนะตับแล้วนะ โอ้โหลูกนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกนี้มาแล้วนะ แล้วอัปเปิลคัตไปที่ท้องแล้วปังโอ้โหเอาเมื่อกี้ขาเลยครับผมเต็มเต็มที่ขานะ เอ้ยลูกนี้เกี่ยวคอลงเลย เกี่ยวคอลงเอานะครับผมลูกนี้อ่ะแล้วสายใส่เข่าไว้เข่า เข่าไปเตะแล้วม้วนโอ้โหลูกนี้ครับ จระเข้ฟาดหางนะมาแล้วนะ จระเข้ฟาดหางจระเข้ฟาดหางโอ้โหจระเข้ใส่ผม เอาซะยืนไม่อยู่เลย อือหือแล้วปักมา จังหวะนี้อย่ากาดได้แล้วจังหวะนี้มาปักปักปักมาแล้วปัง แล้วแล้วปังโอ้โหลูกนี้ครับเต็มเต็มหัวเลย อายุลูกนี้เซเซเขาเซแล้ว เซแล้วเต็มเต็มเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเมื่อกี้ยับทำลายจังหวะเข้าที่หัวนะครับผม แล้วลูกนี้โอ้โหเย็บเข้าหลังเรียบร้อย น็อกสิครับรออะไรอยากเจอคนเก่งๆ ไม่อยากเจอคนแบบเนี้ย เตะสะบัดไปโอ้โหลูกนี้เตะสะบัดแบบแสนชัยรู้จักปะ ไอ้อันนั้นตั้มโอ้โหลูกนี้เข้าอกเต็มๆไอ้ย่าเมื่อกี้เข้ามือครับเข้ามือของซุปเปอร์เขียว เขามีแต่ซุปเปอร์บอลซุปเปอร์เล็กอันนี้ซุปเปอร์เขียว พวกเขียวทั้งตัว สงสัยใส่อีม่วงไป อุ้ยอุ้ยตรงนี้เอาแล้วนะ นี่ไง นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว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 อังโอ้โห เอ้ยเอ้ย เอ้ยลูกนี้โอ้โห ที่เราไม่ดิไอ้ยังถ้าเมื่อกี้เข้าขาคือขาหลุดได้เลยนะฮะ โอ้โหเมื่อกี้เตะเข้ากระจับ เข้ากระจับไปไม่โดนกระจับแล้วโอ้โหลูกนี้เข้าขาเต็มเต็ม บอกว่าโคตรแรง นี่กระจับอุ้ยไม่โดนโอ้โหลูกนี้มาโดนจระเข้ฟาดหาง โดนจระเข้ฟาดหางไปปังโอ้โหลูกนี้ครับเข่าเข้าตรงท้องเลย โอ้โหลูกนี้โอ้ยงัดเลยไปงัดกับกรงไปงัดกับกรงลูกนี้มา แล้วไอ้ยาแล้วนี่ไง โอ้โห โอ้โห เอ้ย ฮาวฮาวฮาว ไอ้ เรียนจบอะไรมาโอ้โหนี่มันจบคาราเต้สายดำเหมือนมึง สงสัยเรียนจบคาราเต้สายดำมาอ้าวแขนแขนบัก นี่บักอือ นึกว่าเรียนจบคาราเต้มา เนี่ยต่อยอย่างกับคาราเต้เลยอุ้ยลูกนี้นะอ้าวเจอมวยไทยหน่อยไหม แต่จริงๆผมไม่ต่อยไม่เป็นหรอกมวยไทยอ่ะอันนี้มัน เอ็ม เอ็ม เอ ไม่ใช่มวยไทยอือ เอ็ม เอ็ม เอ รายการบอลแชมเปี้ยนชิพ อืมนี่ครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่ อุ้ยเอาเหรอฮะเอาเหรอ เอาเหรอฮะเอาเหรอเอาเหรอโอ้โหลูกนี้เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ นี่เตะขาลอยเลย เขาเตะเข้ากระจับผมนะ โดนนะแบบนี้โดนนะเตะเข้ากระจับเหรอ ขี้โกง เฮ้ยแต่ก็เตะเข้ากระจับเขาไปตั้งหลายรอบนะ ยับก่อนเลยยับก่อนเลยมาดิ ยับก่อนเลยโอ้ยโอ้ย ลูกนี้ครับล่วงเลยเซไม่เป็นท่าเลย อุ้ยอัปเปอร์คัตไปหนึ่งที นี่อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตแล้วตับ ทำ นี่ไงปังปัง ยังตีกันอยู่ บอกเลยว่าแบบว่าไร้พ่ายมากี่คลิปแล้วอะครับคลิปนี้ก็ยังไร้พ่ายอยู่คือแบบว่าโอ้โหคู่ชกผมมันอ่อนหัดเกินไป ใครจะมาชิงแชมป์กับผมจริงๆผมไม่มีแชมป์หรอกแต่ว่า ใครจะมาสู้ผมอะ คนนี้เหรอ เฮ้ย ตะลุงคนนี้ตะลุงข้างบ้านคนนี้นะ แต่ไปเรียกแกตะลุงเนี่ยเดี๋ยวชนะนี่โอ้โหฮาเลยนะ ถ้าชนะฮานะฮะ วิมาดีเหรอมาดีมาดีเหรอมาดีเหรอ มาดีเหรอมาดีเหรอฮะมาดีเหรอ กาดไว้ก่อนตั้งกาดไว้ตับโอ้ยป้องกันได้ใช่ไหม มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชุนเนาะ เรียนมวยอย่างชุนมาเหรอ เรียนมวยกังฟูมาเหรอฮะมวยกังฟูเหรอ ตับมาลูกนี้อุ้ย ยังกัดได้ทันนะ ยับทำไรจังไรก่อนนะ อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตอุ้ย ต่อยไอ้อัปเปอร์คัต ต่อยไป อัปเปอร์คัตนะ แล้วจับเข้าหน้าหาจังหวะยับเข้าหน้าแล้วปั๊บโอ้ย ลูกนี้ครับโดนโดนยับเข้าหน้า ยับอัดหน้า เอาย่าลูกนี้โดนโดนเต็มครับ เอาปั๊บอุ้ยลูกนี้โอ้ย นี่หัวงัดกับพื้นเลย อุ้ยลูกนี้ครับยังกาดทันแหมตุกติกเหรอเตะหลังเหรออุ้ยลูกนี้ครับโดนเข้าที่หัวเต็มๆเลย อืม อีหลันมันเป็นดินอีหลันมันเป็นดิน เอ้ยอู้ลูกนี้โอ้โหเกือบเข้านะ เกือบเข้าเกือบเข้ากระเจียวแล้ว เอ้ยลูกนี้มาแล้วไอ้ที่เข้าที่ขามาแล้วปังโอ้โหลูกนี้กระเด็นเลย กระเด็นเลยลูกนี้กระเด็นโอ้ยลูกตะกี้เข้าหน้าจังๆเลยนะ ลูกนี้หาแล้วนะยับออกไป ยับไปเลยยับไป ยับไปเลย ยับไปเลยยับไปเลยยับไปเลย ยับไปดิแล้วต่อยต่อยอ่ะเอ้ยอ๋อเอ้ยยับไปเลยยับไปเลยโอ้ย เขาสวนมาได้นะเขายังสวนได้เขายังสวนได้ เฮ้ยไอ้โอ้ยเขายังไม่ตาย ยังไม่ตายยังโกงความตายได้อยู่ผี ตะลุงผีเหรอเนี่ยยังโกงความตายได้ขนาดนี้ นี่ไงโดนโดนแล้วเตะอัดอีก เตะอัดอีก เตะอัดอีกเตะเตะ อัดไม่ยั้งเลยแล้วทีไปโอ้โหจะมาล่อเหรอ จะมาล่อเหรอจะมาล่อเหรอฮะ จะมาล่อเหรอจะมาล่อเหรอ เอาดิดิ เอาดิมาล่อดิจะมาล่อเหรอฮะจะมาล่อเหรอ จะมาล่อคนอย่างผมเหรอโดนโดนไปดิโอ้โหดูนี่เฉียวหัวนิดเดียว เมื่อกี้โอ้โห หัวคือแบบว่า หัวคือใกล้เท้ามากนะครับผม เตะท้องไปก่อนอุ้ยตรงนี้ยับเข้าแขนนะ อุ้ยเจ็บเจ็บแขนตรงเนี้ยอืม อืมเนาะ ยับยับไปอุ้ยเข้ามืออีกแล้วทำไมมันเข้าส่วน ด้านบนที่เป็นมือหมดแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็สวนหลังคอ อุ้ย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 โดนโดนเหรอเอาเหรอ เอาเหรอฮะอัปเปอร์คัตคืนทีนึงดิ อัปเปอร์คัตคืนทีนึงเข้ากระจับเลย ลูกนี้เข้ากระจับเลย โอ้ยลูกนี้โอ้โหโดนเข้าที่บ่าไหล่ครับผมลูกนี้เข้าที่บ่าไหล่นะ อุ้ยลูกนี้มาแล้วเอ้า อุ้ยยับสวนหน้านิดเดียว นี่ครับมาแล้วตับตับเต้าโอ้โหตรงนี้ก็สวนแบบว่าแรงมาก อุ้ยลูกนี้มาแล้วปั๊บ แล้วนะ โอ้ลูกนี้ล่วงไป นี่ครับผมมาแล้วลูกนี้ทีบ อยากล่อสักหน่อยแย่ อยากล่อหน่อยอยากล่อหน่อย จะมาล่อเหรออืมจะมาล่อเหรอถีบ ถีบไปดิ ต่อยมาดิอุ้ยเมื่อกี้เข้าอกเลยนะนั่นเมื่อกี้น่าจะอักกระอักเลือดได้เลยนะ เอาดิดูดิเออเลือดกระจาย โอ้โหลูกนี้คือเตะขาล้มเลย ล้มแรงด้วย เอานะเอานะ ปั๊บมาแล้วยับเข้าหน้าโอ้ย ลูกนี้ นี่ไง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  นี่ไง โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ